กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมชำนิ ศักดิเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมได้ฟังผู้เสนอ ร่าง ญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้ง3ร่าง ได้ฟังคำอภิปราย ของเพื่อนสมาชิกทั้ง3ฝ่าย ซึ่งเป็นการอภิปรายที่ให้ความเห็น บนจุดยืนทางการเมือง ที่ตัวเองตั้งใจ หลังจากที่ผมได้ศึกษา ทั้ง3ร่างและได้ฟังคำชี้แจงของผู้เสนอร่างทั้ง3ร่างแล้ว พบว่า หลักการเป็นหลักการเดียวกัน แต่ว่าเหตุผลที่นำเสนอ นั้นต่างกัน ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องอภิปรายและพูดจาถึงเรื่องนี้ก่อนเข้าสู่รายละเอียดกับท่านประธานสักเล็กน้อย ท่านประธานครับ ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย ที่บอกให้เหตุผลว่า จำเป็นต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น เพราะกระบวนการได้มาซึ่งองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตย และการได้มาซึ่งบุคคลในองค์กรอิสระต่างๆขาดการเชื่อมโยงกับอำนาจของประชาชนและขัดต่อหลักความเป็นประชาธิปไตย ไม่มีการถ่วงดุลอำนาจขององค์กรตุลาการและองค์กรอิสระ นี่เป็นเหตุผลหลักของพรรคเพื่อไทยที่นำมาเสนอเพื่อการแก้ไขในวันนี้ ส่วนเหตุผลของพรรคชาติไทยพัฒนา บอกว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงดังกล่าว เป็นผลมาจากกระบวนการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มิได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแต่เป็นการ เป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดมาจากอำนาจของการทำรัฐประหาร ฉบับนี้ ผู้เสนอมีพลเอกสนธิบุญยรัตกลินเป็นผู้ร่วมเสนอด้วย ฉบับที่3เป็นของรัฐบาล ที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีบอกว่า กำหนดให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และใช้เหตุผลของการเสนอครั้งนี้โดยที่เป็นการสมควรกำหนดให้มีวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับเพื่อเป็นพื้นฐานของพื้นฐานสำคัญในการปฏิรูปการเมือง ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าประเทศไทยเรา ไม่เคยมีรัฐธรรมนูญที่ดี อย่างเช่นรัฐธรรมนูญปี 2517 มาก่อน ถ้าประเทศไทยไม่เคยมีรัฐธรรมนูญปี 2540 มาก่อน และถ้าวันนี้ประเทศไทยเราไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 ซึ่งเป็นฉบับที่ 18 ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันมาก่อน ข้อเสนอที่ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น จึงเป็นข้อเสนอที่น่าเร้าใจ เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ท่านประธานครับด้วยเหตุผลทั้ง3ฉบับ ที่ผมต้องกราบเรียนกับท่านประธานก็คือว่าผมไม่เห็นด้วย กับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทำไมถึงไม่เห็นด้วยกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญที่กำลังแก้ไขเพื่อไปสู่การร่างใหม่นั้น มีกระบวนการเดียวกันกับที่เราเคยมีรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2540 และมีกระบวนการเดียวกันกับการทำรัฐธรรมนูญปี 2550 นี่เป็นสิ่งที่เราจะพิจารณาอะไร ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องการเผด็จการ พรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธทั้งเผด็จการทหาร และปฏิเสธทั้งเผด็จการทุนนิยมสามาน รูปแบบและวิถีแห่งเผด็จการเป็นวิถีที่ต้องปฏิเสธและเราไม่อาจรับได้ ดูรัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องของอะไรกันแน่ เป็นเรื่องของใครร่าง หรือว่าเป็นเรื่องของเนื้อหา นี่เป็นสิ่งที่สภานี้จะต้องพิจารณา ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าเมื่อวันที่จัดทำรัฐธรรมนูญปี 2540 ผมก็อยู่ วันที่ทำรัฐธรรมนูญปี 2550 ผมก็ไม่ได้อยู่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติอะไรกับเขา แต่ว่ากระบวนการไปจัดทำรัฐธรรมนูญท่านประธานครับมันเป็นกระบวนการเดียวกันกับกระบวนการที่เรากำลังจะใช้และได้ใช้มาแล้วทั้งปี 40 และปี 50 นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า ผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่จะเชื่อว่ารัฐธรรมนูญนั้นดีที่สุดจนแตะต้องไม่ได้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญนั้นดีที่สุดจนกระทั่งว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แน่นอนครับผมยืนยันและความเชื่อของผมและความเชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือว่ารัฐธรรมนูญต้องแก้ได้ และแน่นอนมีปัญหาตรงไหนต้องเสนอแก้ตรงนั้นประเทศไทยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราล้มลุกคลุกคลานก็จริงครับ แต่เราเดินมาไกลกว่าที่จะไปนับหนึ่งใหม่กันอีกแล้ว ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญแล้วมีวิถีแห่งประชาธิปไตยแล้วและมีอนาคตต้องเป็นประชาธิปไตยด้วยระบอบอื่นแทนที่ระบอบนี้ของประเทศไทยไม่ได้แน่นอนไม่ว่าจะมาจากวิถีแห่งใดไม่ว่าจะมาจากเส้นทางใดและไม่ว่าจะมาจากบุคคลกลุ่มคณะใดนี่เป็นจุดยืนยันของการแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านประธานครับทำไมผมจึงบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นั้นถึงไม่ได้แตกต่างจากปี 40 ได้กราบเรียนกับท่านไปแล้วว่ากระบวนการมันเป็นกระบวนการเดียวกันและเป็นเรื่องที่อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันเรากลับมาดูเนื้อหาของประชาธิปไตยเถอะครับเรากลับมาดูวิถีของระบอบประชาธิปไตยที่เรากำลังใช้อยู่เดี๋ยวนี้เถอะครับมีตรงไหนล่ะครับที่บอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้าท่านตอบได้ อธิบายได้ก็เสนอแก้ตรงนั้นสิครับ นี่มันเป็นวิธีการออกแบบของรัฐธรรมนูญและมีวิธีทางที่เดินมาตามเงื่อนไขของระบอบประชาธิปไตยผมยืนยันกับท่านประธานครับว่ารัฐธรรมนูญปี 50 เป็นรัฐธรรมนูญของใครกันแน่มาจากไหนกันแน่มาได้อย่างไรกันแน่รัฐธรรมนูญปี 50 มันต่างกับ 40 นิดเดียวครับ รัฐธรรมนูญปี 40 มาหลังรัฐบาลชวนหลีกภัย เพียงแต่รัฐธรรมนูญปี 50 มันมาหลังรัฐบาลของคณะรัฐประหาร แต่มันไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหาร ร่างรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนี้ท่านประธานเปิดดูที่ครับที่เขียนไว้อย่างชัดเจนก่อนที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูล บอกไว้เลยครับว่าจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับสำหรับเป็นแนวทางการปกครองประเทศโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางทุกขั้นตอนและนำความคิดเห็นเหล่านี้มาเป็นข้อคำนึงพิเศษในการยกร่างและพิจารณาแปรญัตติโดยต่อเนื่องเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วสภาร่างรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่ให้ประชาชนทราบและได้จัดให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อให้ความเห็นชอบแก่ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับการออกเสียงลงประชามติปรากฏว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงประชามติเห็นชอบให้นำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาบังคับใช้นี่คือก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงลงมาพิไทยได้กราบบังคมทูลไปอย่างนี้ ท่านประธานครับนี่เป็นข้อเท็จจริงของรัฐธรรมนูญ ผมไม่อยากให้เราใช้ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบมากำหนดความเป็นประชาธิปไตยหรือเผด็จการ แต่ต้องกำหนดจากเนื้อหาของความเป็นหรือไม่เป็นประชาธิปไตย วิถีอย่างนี้เป็นหรือไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้ามันเป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นครับ มันเป็นเผด็จการทหารมันก็เป็นเผด็จการครับมันเผด็จการของทุนนิยมสามัญมันก็เป็นเผด็จการครับด้วยวิถีแห่งเผด็จการที่ผมกราบเรียนจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะใช้เป็นเงื่อนไขของการร่างหรือไม่ร่างเพราะมันไม่มีข้อเท็จจริงอย่างนั้น ผมมีอยู่7ประการท่านประธานครับที่จะกราบเรียนกับท่านประธานก็คือว่า รัฐธรรมนูญปี 50 นั้นเนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยที่ได้มีการทำประชามติ แน่นอนครับการลงประชามติมีคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแต่เสียงข้างมากเป็นตัวกำหนดของการเห็นด้วยและบังคับใช้คนไม่เห็นด้วยเขาก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบนั่นเป็นเรื่องของความคิดนั่นเป็นเรื่องของวิถีที่เขาจะตัดสินใจเองได้แต่ยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับเดียวที่มาจากการทำประชามติชีวิตผมท่านประธานครับเดินในถนนการเมืองมานานเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสไปลงมติกับเขา ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นี้ได้สร้างหลักประกันอะไร รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ได้สร้างหลักประกันให้กับระบอบประชาธิปไตยและระบบการเมืองไทย อะไรคือระบบการเมืองไทยครับ ระบบการเมืองไทยคือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับการคุ้มครองประชาชนชาวไทยไม่ว่าเหล่ากำเนิดเพศหรือศาสนาใดย่อมอยู่ในความคุ้มครองแห่งรัฐธรรมนูญนี้เสมอกัน นี่คือปัญหาที่ผมจะต้องกราบเรียนกับท่านประธานว่ามันเป็นปัญหาทางหลักการและรัฐธรรมนูญ54 ปี 50 ได้ออกแบบมาและค้ำประกันให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นระบบการเมืองไทย เป็นอย่างไรครับมีประชาธิปไตยแต่ไม่มีพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ระบบนี้แน่นอนมีพระมหากษัตริย์แต่ไม่มีประชาธิปไตยไม่ใช่ระบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นระบบการเมืองที่ว่านี้ได้ถูกค้ำประกันไว้อย่างชัดเจนตามรัฐธรรมนูญซึ่งผมไม่เห็นว่ามีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลง ประการที่สองท่านประธานครับหลักประกันของสถาบันหลักทางการเมืองของประเทศรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กำหนดวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย กำหนดให้มีอำนาจหน้าที่ให้รัฐสภามีอำนาจหน้าที่มีบทบาทมีกระบวนการในฐานะผู้แทนปวงชนมีบทบาทในการตรวจสอบอย่างเข้มข้นทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและชัดเจน ให้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของสภาผู้แทนราษฎรที่มีกระบวนการที่แน่นอนมีคุณสมบัติที่เหมาะสมมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ มีศาลยุติธรรมที่มีความเที่ยงธรรมเป็นอิสระปราศจากการถูกแทรกแซง นี่เป็นระบบที่ถูกค้ำประกันโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะต้องไปเปลี่ยนแปลงสถาบันทางการเมืองของประเทศด้วยการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประการที่3ท่านประธานครับหลักประกันขององค์กรตามรัฐธรรมนูญและองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญ นี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญการตรวจสอบโดยประชาชนการตรวจสอบโดยผู้แทนปวงชนและการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระและองค์กรรัฐธรรมนูญเป็นวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย เป็นวิถีทางแห่งการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หลักประกันองค์กรอิสระเหล่านี้ถูกค้ำประกันโดยรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ผมไม่มีเห็นเหตุผลอะไรเลยที่เราจะปฏิเสธองค์กรแห่งการตรวจสอบนี้เพื่อพิทักษ์สิทธิโอกาสและเงื่อนไขที่ดีของประชาชน ประการที่ 4 ท่านประธานครับ หลักประกันสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นี่เป็นวิถีอีกอันหนึ่ง ที่เราต้องยืนยันในระบอบประชาธิปไตย วันนี้การควบรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางการขายตรงจากทำเนียบการมีบทบาทเหนือประชาคมของท้องถิ่นและการกดดันท้องถิ่นให้แปลกแยกไปจากอำนาจของรัฐบาลเป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้อีกแล้วรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ได้ค้ำประกันสิ่งนี้และนี่คือวิธีทางที่ผมยืนยันได้ว่ารัฐธรรมนูญปี 50 เป็นรัฐธรรมนูญแห่งวิถีของประชาธิปไตยและเราต้องก้าวเดิน ประการที่ 6 ท่านประธานครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน เป็นหัวใจของรัฐธรรมนูญเมื่อปี 40 และบทบัญญัติฉบับปี 50 ก็ยังค้ำประกันในเรื่องนี้และรักษาเรื่องนี้ไว้ให้ประชาชนได้มีบทบาทในการมีส่วนร่วมดำเนินการตั้งแต่เสนอกฎหมายและตรวจสอบทั้งสิ้น นี่เป็นเรื่องที่ผมยืนยันอีกว่ามันเป็นหลักการที่ดีที่รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ได้ค้ำประกันไว้ มีเรื่องสุดท้ายท่านประธานครับเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญค้ำประกันก็คือเรื่องที่ 7 ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรามีการพูดถึงเรื่องการปรองดอง ผมไม่เห็นเหตุผลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อการปรองดองหรือไม่ปรองดอง รัฐธรรมนูญมันเป็นวิถีของระบบการเมืองเป็นเงื่อนไขของสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และองค์กรแห่งการบริหารจัดการแห่งรัฐ มันไม่มีเรื่องของการปรองดองหรือไม่ปรองดองอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่มันมีเรื่องของการปฏิบัติต่อฝ่ายต่างๆอย่างเหมาะสมและเที่ยงธรรมนั่นคือจึงเป็นวิถีทางเป็นอย่างไรครับท่านประธานครับ ในประการที่7ก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี50เนี่ย ได้มีการพูดจาไว้บางเรื่องที่แตกต่างไปจากอดีต นั่นก็คือการดำเนินคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นผลมาจากการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ไม่ว่าเป็นการตรวจสอบทรัพย์สินการกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ศาลคดีแผนกอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองดำเนินการไว้ด้วยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ค้ำประกันในเรื่องนี้ครับ ค้ำประกันว่าคนที่ทำผิดมาแล้ว ยังต้องดำรงความผิดต่อไป ผมจึงไม่ประหลาดใจเลยว่าทำไมประเด็นนี้จึงเป็นประเด็นที่มีคนเชื่อว่าถ้าถูกแก้ไข ถูกรื้อออกไปจากการค้ำประกันโดยรัฐธรรมนูญปี 50 มันมีผลต่อใครสักคนหนึ่ง หรือมีผลต่อใครบางคนในการที่จะรอดพ้นจากการเป็นความผิด เพราะตลอดระยะเวลาได้เพียรพยายามที่ขออภัยโทษแล้วก็ไม่ได้ หรือเพียรพยายามที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมก็ไม่อยู่ในเงื่อนไข รัฐธรรมนูญจึงเป็นปัจจัยที่ถูกอ้างว่าเป็นเงื่อนไขของการปรองดอง ท่านประธานครับถ้าเราจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยเพียงเหตุผลว่าเพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ปรองดอง เพราะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เพียงแต่ให้ใครบางคนพ้นผิด หรือว่าแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อให้โอกาสกับเงื่อนไขของยุติความรุนแรงที่จะอาจเกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งนั่นไม่ใช่เป็นประเด็นที่จะทำอันนี้ได้เลย ผมกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าผมไม่คิดว่ารัฐธรรมนูญปี 50 จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดแต่สำหรับผม ผมคิดว่าประเทศไทยได้เดินทางมาไกลเกินไปแล้วถ้าเราออกแบบรัฐธรรมนูญครั้งหน้าให้เป็นฉบับที่ 19 ท่านประธานครับ มีหลักประกันอะไรอีกว่าประเทศไทยนี้ไม่มีฉบับที่ 20 มีหลักประกันอะไรที่ไม่มีฉบับที่ 21 ผมคิดว่าประเทศไทยที่เดินทางไกลมาถึงรัฐธรรมนูญปีที่ฉบับที่ 18 นั้นเพราะเงื่อนไขใหญ่อันหนึ่งก็คือว่ารัฐธรรมนูญแก้ไขไม่ได้รัฐธรรมนูญแก้ไขยากและในที่สุดมีการเปลี่ยนแปลงและก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยได้เดินผ่านจุดนั้นไปแล้วครับ วันนี้ประเทศไทยได้เดินผ่านจุดประชาธิปไตยเผด็จการว่ามันเป็นของใครไปแล้วครับไม่ว่าเป็นของใครไม่อยู่ในเงื่อนไขที่เราจะรับได้และอยู่ที่นั่นได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เป็นข้อเสนอของทั้ง3ฉบับนี้เสนอและบอกผมว่าเราจะแก้เรื่องอะไร มีหลักการอย่างไรผมยินดีที่จะให้การสนับสนุน ท่านประธานคงจำได้เมื่อสักครู่นี้เหตุผลอันหนึ่งที่ก่อนที่จะเริ่ม พิจารณากันท่านประธานวิปได้เสนอเลื่อนการพิจารณาของญัตตินี้ออกไป เพื่ออะไรครับ ไม่ใช่เพื่อที่ว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับญัตติแต่ว่าพอมันมีญัตติของภาคประชาชนอยู่ญัตติที่ภาคของการมีส่วนร่วมอยู่มันไม่ว่าเป็นของใครครับมันไม่ว่าถูกหรือผิดแหละครับแต่เมื่อเสนอมาแล้วมันต้องพิจารณาไปด้วยกันเราละเลยหลักเกณฑ์แห่งวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยเสียเองต่างหากเพราะฉะนั้นมาถึงขณะนี้ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมได้กราบเรียนกับท่านประธานหลักประกันทั้ง7ประการนี้เป็นหลักประกันยืนยันว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ได้ค้ำประกันให้กับระบบการเมืองไทยและระบบของวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยไทยผู้เสนอแก้วันนี้ยืนยันอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเราจะพิทักษ์รักษาหลักการพื้นฐานแห่งความเข้มแข็งของระบบนี้ไว้กับรัฐธรรมนูญในการที่เราจะต้องร่างขึ้นใหม่วันนี้สภาผู้แทนราษฎรองค์มติไป รัฐธรรมนูญฉบับนั้นที่จะมาในอนาคตเราคงได้เห็นพร้อมกันตอนลงประชามติท่านประธาน ผู้แทนปวงชนที่อยู่ในสภาแห่งนี้จึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือที่จะถ่ายโอนในการให้ใครไปทำอะไรก็ได้และถ่ายโอนให้ใครไปช่วยเหลือใครเพื่อให้พ้นผิดได้เพียงเพื่อใช้สิ่งที่เรียกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมจึงไม่เห็นด้วยกับร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับครับท่านประธานครับ